ลือหนัก กิเลนเตรียมคว้าตัวเบนเดวิสและโจนาธานร่วมทัพ ลือหนัก ทัพกิเลนผยอง เตรียมคว้าสองแข้งลูกครึ่งมาร่วมทัพในสัปดาห์หน้า มีการรายงานจากสื่อต่างๆว่า เมืองทอง ยูไนเต็ดเตรียมคว้าตัวเบนจามินเจมส์เดวิสและโจนาธานเข็มดีมาร่วมทัพในเลก 2 ของศึกรีโว่ไทยลีก 2022-2023 โดยการรายงานได้เผยว่าเบนเดวิสจะย้ายมาด้วยสัญญายืมตัวจากการท่าเรือ FC ส่วนโจนาธานเข็มดีที่ตอนนี้กลายเป็นผู้เล่นฟรีเอเย่นก็ดูจะเป็นตัวเลือกที่ดีในการเข้ามาช่วยแนวรับของทีม อย่างไรก็ตาม คาดกันว่าจะได้คำตอบของดีลทั้งคู่ในสัปดาห์หน้า โดยแฟนบอลคงต้องมาลุ้นกันว่าทั้งสองแข้งลูกครึ่งจะเข้ามาเป็นกำลังหลักให้กับมาริโอ ยูรอฟสกี้ได้หรือไม่ ไปทีมไหนต่อ อายุบ มาซิก้าโพสต์ลาบุรีรัมย์ทิ้งท้ายเจอกันเร็วๆนี้ อายุบมาซิกาโพสต์ลาแฟนปราสาทสายฟ้าเรียบร้อยแล้ว หลังตกเป็นข่าวทีมในไทยลีกตามจีบไปร่วมทัพ แนวรุกดีกรีทีมชาติเคนยาโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว หลังเตรียมแยกทางกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนื่องจากในเลกแรกที่ผ่านมาไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามมากนัก โดยอายุบมาซิกาได้โพสต์ข้อความว่า เลกแรกของฤดูกาลสิ้นสุดลงแล้ว น่าเสียดายที่เรื่องราวของผมที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็เช่นกัน ผมอยากจะขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนผมมาตลอด เราได้แบ่งปันช่วงเวลาที่สวยงามมากมาย และได้รับรางวัลมากมายด้วยกัน ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุน ขอให้ทุกท่านมีความสุข ตลอดฤดูกาลที่เหลือ พบกันเร็วๆนี้ อายุบมาซิกา สำหรับอายุบมาซิกาย้ายมาร่วมทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในช่วงเลก 2 ของฤดูกาล 2021-2022 มีส่วนพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาลที่ผ่านมา ล่าสุดก็มีส่วนสำคัญช่วยให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะคอนซาโดเรซัปโปโร 5-2 ในศึกเจลีกเอเชียชาเลนจ์ไทยแลนด์ 2022 นอกจากนี้อายุบมาซิกายังตกเป็นข่าวว่าจะยังค้าแข้งอยู่ในเมืองไทยต่อไป หลังสโมสรในไทยลีก 2-3 ทีม สนใจคว้าตัวไปร่วมทัพ มาดามแป้งคอนเฟิร์มเอง การท่าเรือยืมปฐมพลวรชิตร่วมทัพเลก 2 มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือ FC เปิดเผยข่าวดีหลังยืนยัน ทีมปิดดีลคว้าตัวปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์และวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญสองแนวรุกดีกรีทีมชาติไทยจาก บีจี ปทุมมาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยช่วงเลก 2 ด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล 2022-2023 โดยปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์เพิ่งทำคนเดียว 2 ประตูช่วย บีจี ปทุม เปิดบ้านถล่มลำปาง FC 7-1 ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกช้าง FA คัพก่อนตัดสินใจย้ายมาอยู่กับสิงห์เจ้าท่าด้วยสัญญายืมตัว เช่นเดียวกับในรายของวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญโดยมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำประธานสโมสรสิงห์เจ้าท่าได้กล่าวว่า แป้งเชื่อว่าทุกคนรู้จักคุณภาพฝีเท้าของทั้งคู่ดีอยู่แล้ว และเป็นที่สนใจของหลายทีม แต่ด้วยสายสัมพันธ์อันดีระหว่างเรา และสโมสร บีจี ปทุม โดยเฉพาะตัวแป้งกับน้องปิ๊บ ปวินพิรมภักดี ประธานสโมสร จึงทำให้เกิดดีลนี้ขึ้น ต้องขอบคุณน้องปิ๊บที่ยินดีปล่อยนักเตะมาอยู่กับเรา และทั้งสองคนเลือกมาอยู่กับเราด้วยตัวเอง ดังนั้นเชื่อว่าเลก2เราจะมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งขึ้น และฝากแฟนบอลการท่าเรือเป็นกำลังใจให้ทั้งมิกกี้และยิมด้วย สำหรับปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์มีสถิติลงเล่นให้ บีจี ปทุมในรีโว่ไทยลีกฤดูกาลนี้ 14 นัด ยิงไป 2 ประตู 1 แอสซิสต์ ส่วนวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญลงเล่น 14 นัดเช่นกัน ก่อนยิงไป 3 ประตู 2 แอสซิสต์ โดยทั้งคู่เคยร่วมงานกับมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำมาแล้วในชุดช่วยทีมชาติไทยคว้าแชมป์อาเซียนสมัยที่ 6 ณ ประเทศสิงคโปร์ สนใจไหมเดอะแรปปิดยื่นชื่อลิดอร์โคเฮนให้จงอังพิจารณา หลังจากที่ บีจี ปทุม ยูไนเต็ดได้ปล่อยเปาโลคอลลาโดไปให้โปลิศเทโร FC ยืมตัวในช่วงเลก 2 และลิดอร์โคเฮนกำลังจะเป็นรายต่อไปที่จะต้องออกจากทีมเพราะมองว่าปีกชาวอิสราเอลไม่น่าประทับใจด้วยฟอร์มการเล่นที่กูไม่กลับหลังบาดเจ็บหัวเข่าซ้ายมาตั้งแต่เล่นให้หนองบัวพิชยะ FC จนผ่าตัดกลับมาเรียกความฟิตทว่ายังไม่สามารถเค้นศักยภาพของตัวเองออกมาได้ แต่ล่าสุดมีรายงานออกมาว่า บีจี ปทุม ยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอสอบถามไปยังขอนแก่นยูไนเต็ดว่าอยากจะได้ลีดอร์โคเฮนไปร่วมทีมในเลก 2 หรือไม่ เพราะแข้งรายนี้ไม่ได้อยู่ในแผนการใช้งานของแมตต์สมิธเฮดโค้ชของทีม อย่างไรก็ตามบอร์ดบริหารของจงอังพยองยังไม่ได้มีการหารือในเรื่องนี้เพราะต้องการสรุปเรื่องของกุนซือคนใหม่เสียก่อน หลังจากสโมสรตกลงร่วมกันและแยกทางด้วยดีกับโค้ชบีไพโรจน์ บวรวัฒนดิลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนออกมาแถลงผ่านเพจของสโมสรอย่างเป็นทางการ ทั้งนี้ บีจี ปทุม ยูไนเต็ดเตรียมปล่อยนักเตะอีกหลายรายออกจากทีมหลังจากให้เทเจริญศักดิ์วงกรไปอยู่กับเมืองทองยูไนเต็ดซึ่งรายงานล่าสุดอาจจะมีแข้งตัวหลักบางคนที่จำเป็นต้องเก็บข้าวของออกจากรั้วเดอะแรปปิดตามนโยบายของผู้บริหารสโมสร